โอ้ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมนนซ่านะครับ อยู่กับเกม Minecraft นะครับ MC jingjokcraft นะครับ เช่นเคยนะครับ ก็นะครับคลิปนี้นะฮะ ผม ได้ดินแลกของ2อัน ซึ่งไม่ใช่ประเด็นนะครับช่างหัวมันนะครับ ก็นะฮะผมไปขอพรพระเจ้าครบ2ครั้ง เพราะว่านานๆทีผมจะเล่นเนาะไปแลก เอาลูกธนูที่พระเจ้ายิงตกออกมา คือตอนนี้นะมีกิจกรรมอยู่นะครับ แต่เล่นแม่งครึ่งชาติก็ไม่ผ่านนะครับ คือตอนแรกนะครับ กูเดินเข้าไปนะครับ เดินไปเดินมาเจอสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าที่แจกของนะครับ ข้างในมีเนื้ออยู่1อัน มีคนบ้าโยนเนื้อโยนไปโยนมา ตอนนั้นนี่แหละจุดเริ่มต้นผมกระโดดไปบล็อกแรก เนี่ยฮะ ไม่โชว์ดีกว่า พอผมกระโดดไปบล็อกแรกรู้สึกว่าแม่งด้านหลังมันดันไงแล้วอยู่ดีๆมันก็ดันผมตกลาวาผมนี่เงิบเลย ผมว้าวกลับไปใหม่เล่นไปครึ่งชาติมันก็ไม่ผ่านมีคนบอกแอดมินว่าแอดมินครับ ถ้าวันนี้ผมเล่นไม่ผ่านกูขอด่ามึงได้ไหม ก็ช่างหัวมันนะครับ ผมก็แอดก็ไม่เห็นตอบอะไรนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะทำยังไง โอ้โห ตรงนี้มันมีของ มีเพศให้เลือก ผมขอไม่เลือกเป็น dark เหมือนเดิม เอ้ย เป็น light เหมือนเดิม เย่ผมก็ เดี๋ยวผมขอเอาชุดเกราะ เพราะว่าเมื่อกี้ตายหาไปหลายรอบ เย่ เมื่อกี้แม่งเสือกดันตก แล้วแบบ โอ้โห โคตรช็อก แล้วแบบ ลงไปแม่งโคตรเป็น combo มีพี่บี้เดอะสตาร์รออยู่1ตัว ถึงมันจะไม่ทำอะไร ผมเดินออกจากลาวาแล้วทำยังไง มันดันผมตกลาวา โอ้โห คิดดูครับท่านผู้ชม ผมเงิบแค่ไหนผมก็ตาย ผมก็เลยบอกว่า เอ้ย ไม่เล่นและ ขออีกรอบหนึ่ง พอผมเดินไปอีกรอบหนึ่ง โอ้โห ชัดเจน ชัดเจนครับ กระโดดไปบล็อกแรก เหมือนจะดี กระโดดไปเรื่อยๆ ก็เหมือนจะดี พอไปถึงกล่องนรก มีคนเผือกยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนจะ AFK แต่ AFK ผิดที่ แล้วมันดันเราตก คือแบบ มันต้องเข้าใจ คือแบบ โอ้ ไม่เก็ตอะ แบบไม่แฟร์ MC jingjokcraft อะนะ นี่ครับ ไอเนี้ยมันยืนแช่อยู่ประมาณ ชั่วโมงที่แล้วแล้วมั้ง ไม่รู้ดิ โอ้ โอเคครับ รู้สึกว่าจะเปลี่ยน dark กับ light เป็นเพศชายเพศหญิงนะแต่ผมยังขอเก็บ dark ไว้เอ้ยแต่ผมขอยังเก็บ light ไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนไปเป็นชื่อชายกับหญิงแล้วมันแบบ มันแบบมันไม่ประเสริฐอะต้องเข้าใจครับเดี๋ยวขอเดินไปดูนิดนึงป้ายมันเขียนว่าอะไรเนี่ย อ๋อป้าย private ของโหดจาก เดี๋ยวนี่อะไรครับพี่ ร้านขายเหล้าผมขอกดได้ไหมใครกดก่อนผมเนี่ย ผมมีเงินเท่าไหร่ มีอยู่16 ล้าน JC นะ จิ้งจกคาบนะ อ้าวมีคนชวน TNT Run นะครับใครก็ได้มาเล่น TNT Run หน่อย ล็อบบี้ไหนรอเพื่อนหวัดดีแจ้เย่เย่เย่ หวัดดีแป๊บหวัดดีแป๊บโอเคชวนเพื่อนมาเล่นคลิกขวารออีก1 นาทีแจ้ ป้ายเขียนว่าอะไร คิคิ คิพง เกมจะเริ่มใน9 วิ 6 5 4 3 2 1 started โอ้โหแม่งเราล่วงคนแรกเลยเว้ย ตามหลักของเกมนี้นะครับเราต้องวิ่งเป็นวงกลมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราไม่ควรจะแบบวิ่งนะครับเราควรจะวิ่งตัดหน้าชาวบ้านนะครับมันถึงจะสมเหตุสมผลการเล่น TNT Run นะครับ แล้วเพื่อความได้ใจนะครับเราต้องแบบโอ้โหข้างล่างนี่ตายเลยใช่ไหมเนี่ย เก็ตอยู่ รู้สึกว่าด้านบน มันจะเป็นผลอะไรอย่างหนึ่ง ตืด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 วิ่งตัดมุมไปเรื่อยๆครับรู้สึกว่าเมื่อกี้ยังรอดครับ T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  ครับ ไป ต้องวิ่งไว้ตลอดครับเย่ เราต้องตัดหน้ามันก่อนครับแต่ ไม่ใช่แล้วปัญญาอ่อนแล้วเสียงนี้ นะโอ้โหวิ่งตัดหน้าได้ด้วยครับแหมชึบ ชึบดูแล้วแอดมินค่อนข้างจะ ขี้เกียจนั่นเนี่ยวิ่งตัดหน้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เวลานี้ running low space why กากไปเล่นอารีนา4ใหม่ครับ 4 3 2 1เริ่มครับเริ่ม ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ คนที่มาเล่นกับเรานะครับ ชื่อว่าคุณแม็กนะครับ เราซึ่งก็เป็นคนอินไว้เรามาด้วยนะครับ เราต้องตอบแทนอย่างสะสมนะแบบนี้นะครับสเปรย์ไปเลยนะไม่ต้องสนใจเกือบตกเนี่ย วายวาย โอเคครับมันร่วงไปแล้วนะครับเราก็ต้องค่อยๆเดินเอานะ เฮ้ยมันตามเรามาเร็ว เดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ร่วงลงไปนะครับเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ วาย กระโดดไว้ก่อนเดี๋ยวกระโดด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  กระโดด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 กระโดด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 โอ้โหโอ้โอ้ เฮ้ย หวัดดีผมมาเป็นเพื่อนแก นายแล้วเพื่อน อ่าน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  อ่านแอด แอด แอดแอด แอดโอ้โอ้บิดซ้ายบิดซ้ายโอ้โหโอ้เกือบเกือบเกือบรอดได้ไงเมื่อกี้ น่า จีจีครับจีจี ลุยลุยวิ่งตัดหน้าไว้ก่อนครับวิ่งตัดหน้ามันไว้ก่อนนั่นแหละเริ่มแล้ววิ่งตัดหน้าวิ่งตัดหน้าวิ่งตัดหน้า แม่วิ่งตัดหน้าวิ่งตัดหน้าแอดแอดแอด แอดแอดแอด ตืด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  โอ้โห โอ้ TNT รันระดับ master เติมของ ชื่อทำให้มัน no choice ครับแล้วเราก็ร่วงครับแหม่ ร่วงไปกับมันเนี่ย เราต้องเล่นไปทีละบล็อกนะครับบล็อกสองบล็อกนะครับ รู้สึกมันจะวิ่งตัดหน้าเราแล้วนะครับจุดนี้ ไม่เป็นไรครับเคลียร์ background ไปก่อนนะครับ มันวิ่งตัดหน้าเราหลบได้ มันวิ่งอยู่ด้านหลังเราเลยโอ้โห ระดับประชิด ประชันชิดใช่ไหมประชันชิดใช่ไหม โอ้โหโอ้โหตู้ระดับ master น่า GG ครับ ผมมีอะไรจะให้คุณเอาไปกิน เอาไปกิน นั่นแหละ บ๊ายบาย น่โอเคครับ กด F1 ครับตื้อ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 พอแล้ว ตื้อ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 เย่ตื้อตื้อตื้อเย่ตื้อตื้อตื้อเย่ตื้อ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 กระโดดแป๊บ วี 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 วีโอ้โหเกือบเกือบเกือบ โอเคครับ มันล่วงไปกันหมดแล้วนะครับ เราต้องค่อยๆเดินแล้วครับ จุดนี้ วี พยายามกระโดดให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อจะชะลอการตายของเรานะครับ ข้างล่างนี่รู้สึกว่าถ้าเราล่วงไปนี่จะตายหาทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น เย้ GG ครับGG ปึ๊บ เริ่มแบ๊วเริ่มแบ๊วสิครับ เริ่มแบ๊ว เย่ ไม่ใช่เวลาตอนนี้ ไม่ใช่เวลาตอนนี้ มา ลืม เราต้องเคลียร์ข้างล่างครับ จะวิ่งทำไมเนี่ยเอ้ย มันจะเพิ่มอัตราการตายให้ตัวเองนะเนี่ยแบบนี้ ต้องค่อยๆเดินแบบผมครับเนี่ย ชนะติดกัน4รอบ แต่ดูแล้วตานี้น่าจะแพ้นะครับ เอากับผมจะไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ล่วงกันมาหมดทุกคนแล้วนะครับ ก็คือวิธีเอาตัวรอดที่สุดที่ดีที่สุดก็คือเอาตัวรอดครับ ก็คือวิ่ง วิ่ง วิ่งเซาะไปให้หมดนะครับ น่ะ GG again ครับ GG เฮ้ยต้องเข้าไปเผือกครับงานนี้3คนเช่นเคยครับ มาตะลุยกันต่อเถอะครับ ตึ้ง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 ไอคอบอยอ <laughs> วิ่งตัดหน้าเรา อ้าวเฮ้ยมีมันมามันตามมาหลอกล้อเราแล้ว ไม่อ้าวเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะไปคนแรกนะ ไปคนแรกก็เชิญ ค่อยๆซ้อไปครับ ทีละนิดทีละนิดครับ ขวดครับ รู้สึกอันนี้จะเป็นชีสนะรอมันไปเรื่อยๆ นี่ครับมาลองดูเขากันนะครับนะ หารู้ไหมนะครับว่าเป็นบั๊กนะครับที่เราไม่ตายเนี่ย มันล่วงมาแล้วครับ ขยับนี่จะเป็นไรปะ อ๋อรู้สึกว่าถ้าอยู่บน glowstone block จะไม่เป็นไรโอ้ยอย่างนี้นี่เอง get แล้ว นั่นแหละ LL ครับ LL โอเคครับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย